มันบ่ถึงมันก็จิกกัน
ครับ อืม ประมาณจักตัวก็ครับ
ในนี้มีอยู่สองร้อยครับ
สองร้อยตัวเนาะครับเนาะ
ครับพันแม่พันอยู่
พอสีนี่เป็นไก่พันธุ์เนื้อเนาะครับเนาะ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นครับ
เป็นไก่บ้านนี่ครับ
เป็นไก่บ้าน
อืมไก่บ้าน
ไก่บ้านพันธุ์เนื้อ
ไก่บ้าน ปลาดูอันนี้ปลาดูหม้อขอ
ครับ บ่เป็นหยัง
เออ
ยังอุ้มอยู่นี่คือเพิ่นสิ แนวไหนครับนี่
เป็นตัวแม่เหรอครับ
พี่น้องครับ บ่มีความสำเร็จใดครับที่บ่ต้องใช้ความพยายามครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซครับหัวใจเกษตรครับมื้อนี้สิพาพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมาเยี่ยมชมเกษตรที่สามารถต่อยอดในการสร้างรายได้ครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำครับพี่น้องสร้างรายได้ เฮ็ดเกษตรต้องสร้างรายได้ถึงจะตอบโจทย์ของการมีอยู่มีกินเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายทำใดครับพี่น้องครับ ไปเยี่ยมไปชมกับพี่น้องเกษตรกรนำกันครับพี่น้องครับอยู่บ้านข้อท่องตำบลข้อท่องอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นะครับเนาะมาตามมาครับผม อ่านี่ครับเกษตรกรตัวอย่างเจ้าของฟาร์ม ไก่ดำไก่ประดูหางไก่ประดูหางดำ
ไก่ปลาดูหางดำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตติดไมค์ก็เด้อบัดนี้ผม
ครับ พ่อสี ทองแสงอยู่บ้านขอท่องตำบลขอท่องอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลครับ
ครับ ครับผม อันนี้เป็นไก่ไก่พันธุ์ชนิดใดครับ
ไก่ประดูหางดำครับ
ไก่ประดูหางดำ
ครับ
ครับผมจังไดคือได้มาเลี้ยงไก่พันธุ์นี้เป็นจริงเป็นจังครับพ่อ
กะทดลองเบิ่งครับเปิดเออเบิ่งนำ
บอก
YouTube เบิ่งนำอันนี้แหละ
ครับแต่กี้เฮ็ดหยังมาก่อนครับ
แต่ก่อนก็ทำงานอยู่กรุงเทพ
โอ้ครับ
เป็นกุกอยู่โรงแรมครับ
เป็นกุก
ครับ
โอ้เฮ็ดกับข้าวแซ่บได้นี่เนาะ <laughs> สุดยอดเลี้ยงหลายปานใดครับนี่
ไก่มีอยู่สองรุ่นครับ
สองรุ่นเนาะครับเนาะ
ครับผมสร้างมา รุ่นละสองร้อยตัว
โอ้พาพี่น้องเบิ่งหน่อยครับ
ไปครับเชิญเชิญครับ
ไก่ประดูหางดำเนาะครับเนาะ
ครับ
ไก่ประดูหางดำเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วจักปีครับนี่
กาเพิ่งเริ่มนี่แหละครับไก่ผมเพิ่งเริ่ม
โอ้
มาเลี้ยง
ครับ
แต่ก่อนก็ตรงนี้ก็เลี้ยงเป็ดบาบารี่
โอ้ตะกี้เลี้ยงเป็ดบาบารี่
ครับ
ครับครับโอ้บัดนี้ก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยมันลองไปเลี้ยงไก่เบิ่ง เพราะว่าเป็ดเป็ดมันราคาบ่ค่อยดีซุมื้อ
อืม ครับครับ
ตลาดบ่ค่อยดี
ไก่ประดูหางดำเกษตรกรมือใหม่สำหรับ
ครับ อืม
พี่น้องที่จะเลี้ยงเนี่ยเฮาเฮาเริ่มต้นจังไดครับดี
ไอ้เจ้าตัววางแผนสิเลี้ยงบ่ครับ
แม่นครับ
มันก็ต้องมีพวกโรงเรียนอีหยังนี่แหละครับให้มันอืมให้มันไกลชุมชนแน่
โรงเรือนเนาะ โอ้ไก่ชุมชนจักหน่อย
อืม
โรงเรือนเฮาเฮ็ดคือไก่ทำบ้านเฮาเนี่ยบ่ครับ
แม่นผมก็เฮ็ดง่ายๆนี่แหละครับ
อืม
ก็คือว่าตัวนี้มันดัดแปลงมาเนาะบ่ได้ว่าสิเลี้ยงไก่โดยตรงแต่แรก
ครับ อ๋อ
อืม
ก็เลยมาเลี้ยง
แม่นแต่แต่ก่อนมันเป็นเปิดโล่งๆนะ
มี ลักษณะโครงสร้างเพิ่นนี่สิเป็นแบบอู้ดำไปเลยนะครับเนาะ
ตัวไก่บ่ครับ
ครับ มาครับพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเบิ่งเนี่ยครับ ไก่ประดู่หางดำเนื้อเพิ่นกระดำมันบ่ครับเนี่ย
บ่ครับ เนี่ยก็คือไก่บ้านเฮานั่นแหละครับ
คือไก่บ้านเฮาเนาะ
อืม
โอ้ เนี่ยครับ อันด้านอาหารเพิ่นเพิ่นกินแนวใดครับเนี่ย
ก็ผมมีอาหารสำเร็จ
ครับ
ใส่กับห้ำแหน่แล้วก็เข้าไป
อ๋อ ครับ อืมอันนี้คืออาหารเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืมอืมอืม เลี้ยงยากบ่ครับ พ่อสีเฮา
มันก็ อาจสิไก่มันก็สิจุกจิกแน่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเฮา เฮาขังมันไว้เฮาบ่ได้ปล่อยมันนะ
เป็นเป็นโรงเรือนแบบเฮาขังไว้ในโรงเรือนเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่ได้เพิ่นปล่อยโลกปล่อยเอ้ยปล่อยโล่งปล่อยหยังดี
อืม ผมบ่ได้ปล่อยโล่งบัดทีนี้ถ้ามันให้อาหารมันบ่ถึงมันก็จิกกัน
เอา ครับ อืมประมาณจักตัวก็ครับ
ในนี้มีอยู่สองร้อยครับ
สองร้อยตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีบ่ครับอยู่นี่
ตอนนี้บ่สำเร็จคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ
ก็คือว่าก็สิเก็บไว้อยู่ครับเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่
ครับ พ่อสีนี่เป็นไก่พันธุ์เนื้อเนาะครับเนาะ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นครับ
เป็นไก่บ้านนี่ครับ
เป็นไก่บ้าน
อืมไก่บ้าน
ไก่บ้านพันธุ์เนื้อ
ไก่บ้าน ปลาดูอันนี้ปลาดูหม้อขอ
ครับ ปลาดูหม้อขอ
ครับ
อันนี้คือพันธุ์ลักษณะโดดเด่นที่เป็น คัดมาแนวใดครับพ่อสี
ตัวนี้น่ะ ผมก็บ่ฮู้เด้ออันผม ผมบ่ฮู้หรอกครับ
บ่เป็นหยัง
เออ
ยังอุ้มอยู่นี่คือ เพิ่นสิ แนวใดครับนี่ <laughs>
เป็นตัวแม่เหรอครับตัวนี้
ตัวแม่นบ่ครับ
เออพอดีเพิ่น เพิ่นมีลูกค้าแล้วเพิ่น
โอ
สน้ใจไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
โอ้ครับครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
เรื่อง เรื่องอาหารเฮานี่เผาเกลือเพิ่นจังไดครับเช้าแลงบ่
เสาแรงกลางวันพร้อม
กลางวันพร้อม
สามเวลาผมให้สามเวลา
อ๋อสามเวลาเนาะครับเนาะ
ครับ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นต่างๆเนี่ยเป็นจังไดครับภูมิต้านทานเพิ่นพ่อ
ก็ ก็เรื่องโรคกับว่าบ่อันนั้นได้ครับบ่มี
อืม
เขาก็ให้มี
ง่ายอยู่บ่ติ
เออเขาก็ให้วัคมีวัคซีน
วัคซีน อืม วัคซีนเนี่ยเฮาธรรมดา
เออวัคซีนแล้วก็
ปะเขาพาพี่น้องเบิ่งทางในได้บ่ครับพ่อ
เอาเอาคอกนี่บ่ครับ
แม่นครับมาผมสิจับให้
เอาเอาคอกตัวใหญ่ก็ได้คอก
โอ้เฮ็ดดีเนาะครับเนาะ
เอาคอกตัวใหญ่เนาะ
ครับ
เอาถือนี่ไปนำเนาะ
ว่า มันมีอยู่แล้วครับตัวนั้นผมเตรียมไว้แล้ว
ของเราเด้อเด้อน้อง <laughs> โอ้โห ไก่ประดูหางดำ แบบพันเดียวล้วนๆเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ โหลายตัวนี้ครับนี่ ปาด มีจะข้อครับนี่ พอสี
ไก่สองคอครับ
สองขอกเนาะ
ครับ
อู้หลายปานนี้บ่ครับ ตัวพอตัวผู้ตัวเมียอยู่นำกันบ่ครับนี่
แม่นครับว่าทำได้ว่าทำได้แยกอยู่ครับ
อืม
คือว่ารอบพ่อค้ามาจับครับ
ครับ อืม การตลาดดีครับพ่อสีเป็นจังไดการตลาดเฮา
มันกะ
พี่น้องต้องการอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับเพิ่นก็ต้องการอยู่แต่ว่าราคามันสิได้เฮาบ่แค่นั้นล่ะครับ
อืมตอบตอบรับดี อืมครับก็คุยกัน
อืม
เอาตอนนี้เป็นขั้นตอนการให้หัวอาหารเนาะครับเนาะ
ให้อาหารครับ
อืม
ผมก็สิผสมกับใส่น้ำน้ำ
ครับ
มันมาด
อืม
ถ้าบ่ใส่น้ำบ่ให้เปียกเพิ่นก็เคี่ย
ครับ วิธีการ
<laughs> เคี่ยแล้วก็
อะ
มันเหลือกินไก่
อาหาร อาหารเฮานี่เฮามีส่วนผสมหยังแหน่ครับพ่อสีครับ
ผมก็ใส่ไอ้ อาหารสำเร็จเนาะอาหารโปรตีน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สามถ้วย
สามถ้วย
ครับ
สองไหนครับ
มาแล้วก็ข้าวปลายถ้วยหนึ่งแล้วก็ห้ำน้ำถ้วยหนึ่งครับ
ครับ โอ้
แล้วก็สิมีแหน่ให้กินน้ำ
อันนั้นอาหารลดต้นทุนเนาะครับเนาะ
ตัก ครับตักให้กินน้ำ
ครับ อืม อันนี้เช้าเที่ยงเย็น แม่นบอกครับ
แม่นครับ
อืม
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ น้ำเพิ่นเนี่ยครับนี่
น้ำก็คือว่าให้มีตลอดครับ
โอ้
เดี๋ยวผมก็ต้องให้น้ำเพิ่น
ครับ โอ้ แตกยัวๆเนาะครับเนาะ อายุเพิ่นได้เท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้
ตัวนี้สามเดือนละครับ
สามเดือนแล้วเนาะ
ครับ
เท่าไหร่จักเดือนครับพ่อออกสู่ตลาดได้ครับ
การน้ำหนัก ได้และล่ะครับเพิ่นสิเอาใส่นี่ประมาณ บ่เกินโลครึ่ง
อ๋อ อู้ ว่าไงครับ ย่างคอกนี่ประมาณร้อยหนึ่งบ่พอสีครับเนี่ย
ตัวนี้สองร้อยครับ
คอกเดียวในสองร้อย
ครับ
โอ้ทางนั้นน้ำมันบ่ครับ
แม่นครับคอกนั้นก็สองร้อยตัว
เป็นสี่ร้อยบ่ที่นี่
มันก็เออ
ประมาณเนาะ อืมอืมอืม อู้ ประทับใจไก่พันธุ์นี้จังไดครับพอสีเฮาคือ ต้องการที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้โดยเฉพาะเลยคล้ายๆไก่บ้านแต่ว่า เอ่อเป็นลักษณะที่ดำล้วน
ครับมันก็ หนึ่งละเลี้ยงง่ายอยู่ครับ
โดดเด่นเพิ่น
กับบ่เออกับพอเลี้ยงได้อยู่
อืม การขยายพันธุ์เนี่ยพอสีบ่ทันอันนั้นมันบ่
บ่ครับบ่ทำไปถึงขั้นนั้นอยู่ครับ
อ๋ออืมๆเอาได้มาใหม่ๆเนี่ยคือ อายุเพิ่นเท่าใดครับตอนนั้น
ผมรับมามัน สองสัปดาห์ละครับ
น้อยบ่ สองสัปดาห์
ครับ
โอ้ ถือว่าใหญ่เร็วเนาะพอสีเนาะ
ก็ใหญ่ไว้อยู่ครับ
อืม นะครับ ใส่ไว้จักจุดครับเนี่ยสาม สี่ ห้าจุดเนาะครับเนาะ
แม่น ใหญ่ๆกันออกไว้
อืมวัคซีนให้จักเทื่อครับพอสี
วัคซีนให้แต่น้อยพุ่นล่ะครับแล้วผมก็บ่ได้ให้อีก
อืม โอ้ โอ้ ลักษณะโครงสร้างเพิ่นคล้ายๆไก่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม โรงเรือนเฮาก็เอาแบบ แบบบ้านเฮาเลย
ง่ายๆเพื่อบางที่เรากับเปลี่ยนไปเฮ็ดอย่างอื่นบ้าง
ครับครับ อืม ขายมาแล้วจักรอบพ่อสีครับนี่
ตัวนี้ผม ขายนำหมู่บ้านครับ ก็จับทีละสามตัวสี่ตัวมื้อนี้ก็ได้ขายอยู่สี่ตัวครับ
โอ้เพิ่นเอาไป เป็นอาหารบ่ครับเนี่ย
แม่นเอาไปเฮ็ดอาหารนำบ้าน
อืม หมู่เนี่ยครับ โอ้ ลักษณะคล้ายๆกันเบิดเนาะครับเนาะ สามสี่เดือนออกสู่ตลาดได้เนาะ
แม่นครับ
หมู่เนี่ยครับ
เออ
โอ้ เลี้ยงไว้สองคอก อืม เอ้าทั้งพี่เลยครับพ่อสี
ก็ว่าสิจับให้เพิ่นนั่นล่ะครับ
โอ
ลูก้ค้าเพิ่นมา
ครับ แสดงว่าพี่น้องอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ง่าย
เออเพิ่นสิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
โอ้
เพิ่นว่าให้คัดให้
ครับ อืม แต่ละคอกนี่ความกว้างยาวโดยเฉลี่ยเท่าใดครับ
ประมาณอยู่ น่าจะเป็นข้างละแปดเมตรอยู่ครับ
กว้างกว้างแปดยาวแปด
แม่นครับ
พื้นผาเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับกลางคืนเฮาได้ปิดปิดไฟบ่ครับนี่
ไฟหลอดนี่ผมเปิดให้ตลอด
เปิดไว้ตลอดเนาะ
ครับ
อืมโอ้เป็นคอกดินบ่ครับพ่อสี
แม่นครับ
อืม
ดิน แล้วก็ลงแกบสีหนาเนี่ย
สะอาดดีเนาะครับเนาะ คอกสะอาดดี
ครับผม
อืม ครับเป็นรุ่นเดียวกันเบิดเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับครับ อืม ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวใดหลายกว่ากันครับอยู่นี่
เบิ่งอ่ะตัวผู้มันสิตัวใหญ่กว่าอยู่ดอกครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิมีงอนขึ้นมา
ครับ
งอนแดงๆเนี่ยตัวผู้
เพิ่นก็ออกไข่ออกหยังออกแม่แพ้ลูกธรรมดานี่แหล้วครับเนาะ
อืม
อืม
<laughs> เนี่ย
แม่ครับ
ให้หมดก่อน
อัน มีเพิ่น พวกโรคระบาดหยังมาบ่ครับ พ่อสี
บ่ทำพ่อแล้วครับ
อืมภูมิต้านทานดีเนาะ
บ่ทำเจออยู่ครับ ครับ กลางคืนก็เอามุ้ง
โอ้
นี่มุ้งแพร่เขียว
คือกัน
กันยุง
โอ้
กันยุงครับถ้าเฮาบ่มีม่วนนี่เฮาก็ต้องให้วัคซีน
กัน กันแมลงเนาะ
ฝีดาษ
อืม
อันนี้ผมบ่ได้ให้วัคซีนฝีดาษนะผมเลยกันยุงให้เพิ่น
ครับ โรคอื่นที่พ้อนี่มีหยังบ่ครับ
ก็คือว่าไก่นี่บ่ทำเป็นโรคหยังนะครับ
อืม
ก็มีปัญหาที่ว่ามันจิกกันแน่นั่นแหละ
โอ้
ที่ ขนบ่ค่อยเต็มเป็นบางตัว
อ๋อ ครับ
คือว่าถ้าจะจิกกันมาแต่น้อยก็
อืม
จิกกันมาเรื่อยๆเลย
ครับ จั่งใดคือรุ่นพอดีกันแท้เนาะครับเนาะ บ่น้อยบ่ใหญ่พอดี
ก็
ส่ำนี้
ครับก็ถือว่างามอยู่
อืม สำหรับพี่น้องที่จะเอาไปไปต่อยอดในการเลี้ยงนี่ เอาตัวผู้ตัวเมียไปเท่าใดพอดีครับ
ขอโทษด้วยครับ
พ่อสีครับผมบอกเทคนิควิธีการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเฮาในแบบง่ายๆสไตล์สไตล์ที่พ่อสีเฮ็ดแล้ว
ไอ้ที่ผมเห็นมาแล้วครับ
ประสบความสำเร็จแม่นครับ
ก็คือว่ารับรับลูกมันมาเขา
อ่า
แต่ก่อนอื่นเขาก็ต้องเตรียมไว้แหละครับเตรียมไอ้ ที่กกมันน่ะ
ครับ
เออ
เตรียมที่กกคือ
เออมีหลอดไฟเลย
โอ้มีรถไฟแม่นบ่
ครับ
อันนี้เฮาเอา แบบพันธุ์น้อยๆมา
แบบ
มามากกแม่นบ่
แม่นครับ แม่นเขาตกกกมันก่อนอยู่ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละครับ
อ๋อ อืม อ๋อที่เฮาที่เฮาเห็นบ่ครับ
แม่นครับ
ประมาณสองอาทิตย์เนาะ
อืมแล้วก็ต้อง
สองสัปดาห์
อืมแล้วก็มีไอ้
อืม
วิตามินที่ใส่น้ำ
อ่า
อืมไปให้ลูกไก่กิน
อืม ครับ
ครับแล้วก็อาหารเราก็เตรียมไว้ก่อนแล้วอาหาร
อะอาหารครับคือ
อาหารไก่น้อยเลยครับ
อาหารไก่น้อยเลย
ครับโปรตีนว่างยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ
ครับอันนี้เฮายังแบบผสมแบบพันธุ์ใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะ
แม่ในเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนไอ้เปอร์เซ็นต์อาหารล่ะครับตัวนี้
อ๋อเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์อาหารแล้ว
ครับ ก็คือประมาณ
อืม
สามสัปดาห์ก็เปลี่ยน อาหารไหนครับเปลี่ยน
อ๋อสามสัป สามสัปดาห์เนี่ยเปลี่ยนเป็นอาหารรุ่นนี้เนาะ
แม่นครับ
อ๋อ นี่ครับ วันนี้เฮาสิได้เปลี่ยนอาหารอีกบ่ครับบัดนี้
บ่ละครับถ้าจับขายอย่างเดียว
ถ้าจับขายอย่างเดียว
ครับ
ถ้านับเงินอย่างเดียวเลย
กะครับคิดว่า
<laughs> โอ้ดีเนาะ
ครับผม
ครับผมลงเลื่อนกับเฮ็ดคือเลี้ยงไก่บ้านเฮานี่แหละว่าติ
แม่นครับเฮ็ดง่ายๆ
ครับ อืม อืมอืม
บ่ต้องลงทุนหลาย
ครับเนื้อเพิ่นนี่คือได้ถามใหม่คือขนาดเพิ่นลักษณะรูปพรรณนี่คือสิเป็นสีดำแต่ว่าเนื้อเพิ่นนี่สิเป็นแบบนั้นแม่นบ่
เนื้อบ่ครับ
ธรรมดาคือไก่บ้านแม่นบ่
เพิ่นก็มีดำแต่ไอ้ขาเพิ่นนี่แหละครับเออเนื้อเพิ่นก็
บ่ ธรรมดา
ปกติเลยคือไก่บ้านเฮานั่นแหละ
อืม อืมครับผมลักษณะสายพันธุ์โดยนิสัยพื้นฐานเพิ่นนี่สิคือไก่บ้านบ้านเฮาบ่ครับ
บ่ก็สิบ่ดุส่ำไก่บ้านเฮาครับ
บ่บ่แหแม่นบ่ครับ
บ่
เชื่องๆเนาะ
แม่นมันสิเสี่ยงกว่าอยู่
โอ้ครับ เอาฝากถึงพี่น้องบ้านเฮานะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจอยากเลี้ยงไก่ประดู่หางดำ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดบ้านเฮาอยู่เนาะ
อ๋อ แม่นอยู่ครับกระแสก็มาอยู่
ครับแต่ว่า กระแสก็เริ่มมา
แม่นครับมี
คือมา
มีคนติดต่อ
ครับ
ต้องการพันธุ์ต้องการหยังไปเลี้ยงอยู่ครับอืมื
อ ม ครับครับ
ก็ก็หนึ่งแล้วเราก็ต้องมีพวกทุนแล้วมีที่สถานที่เหมาะสมนำ
ครับ ครับ
ครับ
ส่ำไหนส่ำไหนพ่อได้คัดเลือกเป็นสายพันธุ์ตัวผู้ตัวแม่ครับอายุเพิ่นส่ำนี่พอแล้วบ่
ตัวซ้ำนี่มันก็เริ่มสิเบิ่งตัวผู้ตัวแม่ออกแล้วล่ะครับ
ครับ
ครับผม
คัดตัวแนวใดครับพ่อสี
ก็
เลือก
ตัวผู้ก็อยากให้มันโตใหญ่แน่นะ
เอ่อ
ก็คือว่าให้มันขนสมบูรณ์นะครับ
โอ้
ไก่ ขนมันดีขนมันงาม
อืมครับ เอาเกษตรกรมือใหม่เนี่ยเอาไปเท่าใดพอดีครับในการเลี้ยงเป็นแหล่งอาหาร
เอาเอาไปลองเบิ่งบ่ครับหรือจั่งใด
เอาไปลองเบิ่งนะ
ผมก็คิดว่าถ้า จักไก่จักสิบแม่
สามคู่ ครับ ตัว
ตัวผู้จักสองสามตัวนี่
ตัวผู้เด้อ โอ้ตัวผู้โอ้ตัวแม่สิหลายกว่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้เอาเอาไปขยายพันธุ์เองมาไง
ครับ
อ๋อ ครับครับเอาอาหารแม่พันธุ์ก็จังมีการเอ่อมีส่วนผสมเพิ่มปรับขึ้นอีกเนาะ
เป็นอาหารไก่ไข่ให้เพิ่นกินครับ
อาหารไก่ไข่ อืม
เราก็ผสมอาหารไก่ไข่ให้เพิ่นกินนำ
เอ๊ะจักปีครับเพิ่นผสมพันธุ์กันได้เอา
อายุเพิ่น น่าจะประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ
ครับ
ห้าเดือนผสมพันธุ์ตอนนี้ก็สามสี่เดือน
การนี้ก็ สามเดือนแล้วก็รออีกว่างสองเดือน
จักหน่อยเนาะ
ครับ
โอ้ ขยาย เท่าที่เท่าสิศึกษามาขยายพันธุ์ดีบ่ครับพ่อสี
ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นไก่ที่ไข่ดกนะอยู่ครับ
ไข่ดกอยู่บ่ติ
ครับ
โอ้
ไข่เฉลี่ยมันสองร้อยฟอง สองร้อยฟองต่อปีอยู่
ต่อปีบ่ติ
แม่นครับมันสิ
บ่
มันสิไข่หลายก็ไก่บ้านธรรมดาเฮาอยู่
โอ้เฮาก็ไปฝากเอาเนาะ
ตัวไวไข่ดก
โตไวไข่ดก
สาย ครับ
โอ้ประดู่หางดำ
แม่นครับ
อืมอืมครับครับครับเอาช่องทางการติดต่อบอกพี่น้องบ้านเฮานะครับแต่เกิดว่าพี่น้องอยากได้ไปเป็นพอพอพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับแบบเกษตรกรมือใหม่หรือว่าอยากได้เป็นเอ่อไก่พันธุ์เนื้อนำไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารเนาะ
ครับ
ครับฝากถึงพี่น้องบ้านเฮานะครับผมเบอร์
เบอร์โทรกะ ศูนย์เก้าหก ศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดเก้าพ่อสีครับบ้านคอทอง
ตำบลขอทอง
ตำบลคอทองอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลครับ
อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ติดต่อพอสีได้เพจมีบ่ครับเพจเนาะ
บอครับ
ครับเอาเบอร์โทรโดยตรงแล้วเนาะ
เอาเอาเบอร์โทรอย่างเดียวง่ายๆครับ
ได้ได้เอานอกจาก ไก่ ไก่ประดู่หางดำแล้วยังมีเกษตรผสมผสานรูปแบบอื่นบ่พอสี
ผมก็มีเลี้ยงหมู
ครับ
แล้วก็มีเป็ดบาบารี
ครับ
ก็มีกบเลี้ยงกบอยู่ครับแต่ว่าก็บ่หลายหรอก
โอ้ แบบผสมผสานเนาะ
ครับก็มีปลาดุกอยู่
เอา ครับผม สำหรับไก่ประดู่หางดำเอาไว้สำเนียงสกอนลูกค้ามารอทาน
ครับ
<laughs> ขอบคุณพอสีหลายๆเด้อวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ